มาเล่นกันดีกว่าว่าผมจะชนะด่านนี้ไหม ต้องชนะให้ครบ3รอบ สติไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือผมจะจัดเหนียวให้มอนเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะ <laughs> แล้วทำไมผมเป็นเงาแบบนี้เวลาของเคิมเข้ามันเป็นอะไร เฮ้ยว่าไงบอลดี ยังเท่ นึง มีฝุ่นเข้าตา เจ้าบอลข้ามีฝุ่นเข้าตาเป็นหนึ่งนะ โอเคนี่ นี่ยังไงล่ะนี่ ไม่มีชื่อปูโรสักอันเลย โอ้ยนี่มันมีเพื่อนอยู่ โอ้โอ้โอ้โดนไล่โดนไล่ เกมกลับมาเกมตกเหนียวนะ หูโดนหลังนะโดนลุมช่วยด้วยครับพี่ช่วยด้วยด้วย โอ้โหแม่งมนไล่ไม่หยุดเลย มันคือมนหรือมนวิ่ง4 คูณ 100ครับเนี่ย นี่มันไงล่ะตายไปซี่ตายไปซี่นี่เอาที่จะวางไปแล้วนะ ไปดึงเอาบอล เพื่อนเพื่อน เดี๋ยว คือได้มาแล้วเว้ยโคตรเท่มาแล้วเอาโคตรเท่ของเรามาแล้ว แต่มันหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ มีคนดูแลอยู่ตรงนี้ด้วย จะฆ่ามันให้หมดเกลี้ยงแน่ๆ อยู่ที่เดิมอยู่เลยเนี่ยคนเดิมน่ะ เดี๋ยวคนนึงไปล้างจานแล้ว เอาไว้แล้วอย่าไปฆ่าคนละว่าอย่าไปฆ่า monster แล้วอย่าไปฆ่า furry แล้วเบื่อ มีคนเจออะไรไหมเคยมีคนเจอบอลไหมเจอคนเจอมอนไหม โหได้บอเบดด้วยตัวนี้น่าก็เป็นตัวสัตว์เหนียว มันผมหลบก่อนแล้วกันหาที่หลบก่อน มันไม่อยากสัตว์เหนียวตัวนี้เฮ้ย เฮ้ยได้ของเล่นเด็กกว่าด้วย อ๋อมันน่าจะไล่ระยะทางแค่นี้งั้นผมย่อไปได้ไหม เดินไปช้าๆให้มันไม่มีใครสนใจโอ้โห เข้าไปยังไงวะเนี่ย ปลอมตัวเป็น furry มันก็น่าจะเนียนปืน เฮ้ยแม่งเห็นแล้วใช่ป่ะนะ โดนไล่ไปแล้วหนึ่ง วันนี้แหละแถวที่มันมองไม่เห็น
ล้างไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเจอจานก็เลยล้างจาน
ฮะ อุ้ยสลบแล้วแม่งคนหรือ NPC น่ะอ๋อ NPC มันดัก NPC มันดักเต็มเลยงั้นเป็น furry ดีกว่า เป็นตัวต้อง reset ด้วยเงี้ย เงี้ย
น้องสาวมันน่ารักเขาโทรมาปะเนี่ย อุ้ยมีของครบด้วยเหรอ เซอร์ไพรส์
สปาย NPC แถวนี้มันมีทั้ง NPC คนแล้วก็ NPC Furry เราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับเพราะผมคือผมกับคนครับผมคือคนครับของเท่ มีคนโดนไล่ด้วย นี่ แต่รู้แบบดุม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  มาเร็วดี โคตรเท่อะโหอย่างเท่ เอาของข้าได้ด้วย ของข้าไปแล้วโอ้ผมโดนลุมผมโดนลุมเพื่อนผมโดนลุมเพื่อน โหมิวแมนไม่สนใจนี่เป็นไงล่ะมิวแมน อันนี้มิวแมนนะครับ มิวแมนปลอมตัวแกมิวแมนขี้ปลอมตัว อุ้ยพอดีเลย เขาจะมาหาพอดีเอาหายเฉยเอาได้ขวาน แต่ไม่ชอบอะอยากได้ไว้สองอัน แต่เป็น NPC ขออยู่ได้ครับพี่ ขออยู่ได้ครับ หน้าตรงนี้เลย มันจะได้เนียนไปกับสายลมแต่ไม่มีใครคิดหรอกว่ามันคือเนียน เหมือน furry จะชนะน้อยกว่า NPC เอ้ยคน กูกดแล้ว PC ไปโจมตีมันเลย ไปเลยไปลุมมาเลย ไปลุมมาเลยนี่ อย่างเท่ครับอันนี้ผมเคยสู้กับเขาอะเขาโคตรกาก <laughs> เขาไม่เคยสู้กับผมได้เลย กลับมาแหละอยู่ในกลุ่มแหละ เขาอยู่ในกลุ่ม furry เท่าเดิมแหละ ตรงนี้มีแต่ double furry นะผมก็อยู่ตรงนี้เพื่อนเนียนไป เดี๋ยวผมเนียนอยู่ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวมีคนมา อาจจะมีคนมาก็ได้น้องก็ชอบ ไปก็มาเล่นแบบนั้นเลย เอาไว้หนาว หนาวจังเลยก็เลยตรงนั้น หอยพวกมันมาจู้กันตี จ้าอยู่ไหนนะโหจัดการอย่างเท่อะ เฮ้ย ออกไป นี่ออกไป นี่ที่น้อง ไปยุ่งกับมาเลย อันนี้คนจริงแหละ ผมโดนดับอนาถถึงนี้เลยเหรอโอ้โหยังโหดอะ เอาไอ้นี่ไปลอยได้ไง เราขนมไม่ไหวแล้วนะ ก็ไปที่นะบิ๊กแล้ว ถ้าจะมีนะ โหผมได้เคี้ยวของโปรดเลยน่า เพื่อนจะหายไปหมดแล้วนะนายเพื่อนนายหายไปหมดแล้วเพื่อนนายขึ้นสวรรค์ไปหมดแล้ว อันนี้เป็น ABC มันพูดไม่ได้ลืม นี่ ได้บอลเบดบอล ฝ่ายศัตรูมาอีกแล้วข้ามันไอ้นี่เหรอที่ประคองผม
สาแล้วสาดำมาก มันไม่ต้องมันดำกว่าปัจจุบัน
สอนตั้งแต่มาตอนค่ำ
นี่
สาลูก หันหน้ามาหน่อยสิ
ค่ะ
ตอนนี้มันก็ขาวขึ้นหรือเปล่าวะหรือดำเหมือน
แม่ล้อหนูอ่ะ
เออแม่บูลลี่
แม่รักและสาสบาย
ค่ะ เดี๋ยวหนูฆ่าข้อมูลนี้หมดดีกว่า ข้อมูลมันโหดใจเรา ก้องโหดใส่มันนี่มันไงล่ะนี่โอ้โห เลือดเพิ่มเลยโถ เปื้อนเจ๊น้องด้วย เปื้อน เจ๊น้องด้วย นี
ชอบมันหน้าให่ญ่ทำหน้าใหญ่ หน้าใหญ่
จับไปแล้วแต่ตอนนี้เลือดผมน้อยมาก มันต้องอยู่ข้างใน
น่ารักมาก
NPC เยอะจังเลย โอ้ เอ๊ะโดนไล่ แต่ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> มันเข้าไม่ได้หรอกเอาเข้าได้นี่ คือเข้ามาได้นี่
ตอนนี้สายเป็นมาสเตอร์อยู่
เนี่ย แม่ขี้ล้อหนูอะ
น่ารัก
ไม่ไหวแล้วตัวนี้ไม่ไหวแล้วฆ่ามันเลย ไม่ได้แฮะเอาตายซะละ ง่ายจัง
คิ้วเขาคิ้วเขาเข้มได้กวางเนาะ คิ้วก็ตาเหมือนกวาง
อือฮึ
มีคนชื่อ NPC หรือเปล่าไม่มีอ่ะ เรียบร้อยโดนฆาตกรรม
แต่พี่มาเตอร์บอกว่าจมูกกับปากได้กวาง
ผมได้ค้อนด้วย ทำไงต่อดี ขักเต็มแล้วมันจะทำอะไรไม่ได้ไงเพื่อน ผมติดอยู่ตรงนี้เลย มันน่ากลัวมากเลย ทุกคนน่ากลัวไปหมดเลย
เห็นตันตัดผมสั้นไม่อยากตัดผมสั้นกัน
เห็น NPC ตัวเดียวแล้วก็ตายแล้วเถอะยังดึก ตอนนี้ผมพร้อมบวกทุกอย่างแต่พอไม่กี่นาทีต่อมาตาย <laughs> สวัสดีครับพี่
ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย โอ้2020 4 ปีแล้ว
ตอนนี้ NPC มันพร้อมบวกทุกอย่าง <laughs> หายมาเลยตรงนี้พร้อมบวกผมพร้อมบวกตลอด
ที่21
อันนี้มันโหดเกินละ ผมมีแค่เบสบอลอยู่อันเดียวเนี่ย มีแค่กระบอกอยู่อันเดียว แต่กระบอกโหดอยู่นะ ฟันรัวได้ด้วย เฮ้ยอย่ามาที่ของฉัน ไม่รู้ไงว่ามันจะเก่งขนาดนี้เฮ้ยเอาหลุดอีกแล้ว ไอ้นี่มันขี้หล่นหรือไปไหน ไม่เป็นไรหากผมพร้อมบวกตลอดเวลา <laughs> อะไร มาผมบวกตลอดเวลาเฮ้ย อย่ามาฟันกับเพื่อนผมนี่เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนNPC ช่วยหน่อย ผมบวกทุกอย่างนะครับผม ทุกวันนี้ผมหา NPC ที่ช่วยได้ก็ดี NPC เขาไปแล้วใคร NPC เขากลับบ้านแล้วเขากลับบ้านเกิดแล้วบ้านเกิดนายกลับหายหมดแล้วมัน โห NPC หมดเลย ว้าละ เอาอยู่ตายไม่ได้นะ โอ้โหไอ้นี่อีกแล้วอ่ะอันนี้มันเก่งเกินไปละ มันจะซ้อมจากทุกอย่างเลยนะคะคนนี้ มันคนนี้มันคนไม่ได้คนไม่ได้ ยำ ยำ แล้วผมฆ่าศัตรูได้24ตัวแล้วยำ โอ้ผมได้เทียงอ่ะผมไม่ชอบเลย ขอทุกปวดทุกอย่างเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบทันนี่เก่ง โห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 จึ๊บ
เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
จึ๊บเร็ว เร็ว
หน้าเขาน่ารัก
โอ้โหไม่เต็มเลยแถวนี้ ดีแล้วผมหลบทัน
ตอนนี้ผมพี่ยังเยอะกว่าปัจจุบันนี้เลย
คือชิแน่ผมมี
กี่ปีที่แล้ว
ผมเป็น NPC
ปีที่แล้ว
ของโอ้ NPC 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 มันไม่เก่งไงเนี่ย อันนี้มันพร้อมบวกจริง เฮ้ยผมมาผิดทางโถ ฆ่าศัตรู26คนแล้วนะตรงนี้ฆ่าได้26คนแล้ว ไอ้นี่แท้เพื่อนบอก โอ้โอ้โอ้
แต่ละคน
โอ้ โฮโฮโฮ